เข้ามาตั้งแต่สิบเจ็ดอะพี่ตอนนี้ผมยี่สิบแปดกำลังจะยี่สิบเก้าก็สิบ
สิบเอ็ดปี
อืมสิบปี
เฮ้ยแบงค์จะยี่สิบเก้าแล้วเหรอจะสามสิบแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่
สิบ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ห้าราคาเดียว รีบสมัครนะ
เอ็ดปีเรื่องแรกก็คือฮอร์โมนปะ
ฮอร์โมนเรื่องแรก
เรื่องแรกฮอร์โมนมึงคิดว่าทั้งหมดที่มึงเล่นมา
ยังยัง อือฮึ
จนถึงตรงนี้ ไม่รู้แม่งกี่เรื่องแล้วอะ
อ่า
ไว้มึงเลือกสักเรื่องหนึ่งมาตัวละครหนึ่งที่แบบ กูชอบมากเลยว่ะที่เล่นมาทั้งหมดมึงเล่นมาเยอะมากเลย
จริงชอบหมดเลยนะเพราะว่าเราเลือกรับจากความชอบไง
อืม
เออ
หมายถึงว่าไอการที่เราจะรับ character และ character หนึ่งอะแต่ถ้าเกิดว่าให้แบบเป็น ที่แบบ ชอบมากที่สุดเลยอะก็คงจะเป็น character ไทยใน My Ambulance
My Ambulance
เฮ้ยเมื่อวานสัมภาษณ์สกายสกายก็ชอบไมไมอาบูแลน
อืม ไม่
ทำไมอ่ะ
เพราะเพราะว่าผมรู้สึกว่า character ของผมใน My Ambulance เนี่ยมันยากมากๆมันต้องเป็นแบบ
เออ
พี่ที่สูญเสียน้องสาวไปแล้วคนในครอบครัวไม่มีแล้วแบบมันจะต้องมีเรื่องของ
อืม
physical เข้ามาเกี่ยวด้วยแบบ
เออ
ขาโดนแบบกระจกบาดจากเอ็นแล้วเกิดอุบัติเหตุคือเดินได้แบบไม่คนแบบ
เออ
ไม่ปกติ
ไม่ใช่คนปกติเออก็เลยรู้สึกว่า มันเป็น character ที่เราทำการบ้านเยอะมากทั้งเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็แบบร่างกายอะไรเงี้ย
เออ กูจำได้มันมีภาพที่ออกมาเป็นมึงน้ำหูน้ำตาไหลน้ำมูกมูหูแบบ
เออ น้ำลายไหล
คือ
มันหนาวตอนนั้นน่ะไปถ่ายบนดอยไง
ในเรื่องแพ้กุ้งหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เศร้า
เราเศร้า
ใช่ใช่มันคือตอนนั้นมันหนาวด้วยแล้วเราก็แบบปากมันชา
เออ
ที่จริงต้องบอกว่าอันนี้มองแบงค์เป็นเด็กแต่ว่าแบงค์ผ่านงานมาเยอะมากแล้วตอนนี้ยังขาดอะไรที่ยังรู้สึกว่าบทไหนที่ยังอยากจะเล่นอยู่
อืม จริงๆก่อนหน้านี้เคยแบบอยากลองบทที่มัน challenge ตัวเองมากๆอย่างเช่นแบบไปลองเล่นเป็นคนที่แบบเป็นจิตเวชหรือว่าแบบจิตประเภทอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอแบบตอนเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราอยาก
อืม
อยากถ่ายทอดมุมของเกี่ยวกับมุมของความรักบ้างเป็นหนังเกี่ยวกับแบบคือเพราะพอโตมาเราไม่ค่อยเห็นแบบหนังรักไทยที่เหมือนเมื่อก่อนละ
อือฮึ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสได้เล่นหนังก็คงอยากจะเล่นเป็นแบบหนังรักสักเรื่อง
อืม
อืม
กับใครกับใคร
เป็นเป็นโรแมนติกเลย
โรแมนติกเลยกับ
โรแมนติกเลยกับใครถ้าเลือกนางเอกได้สักคนหนึ่งเลือกใครดี
ดราม่าโรแมนติกกับ พิมถา
ตอบ
safe
เซฟ
safe ว่ะ
ตอบแบบดารามากเลยอะ
ไม่แต่ผมเล่นด้วยกันไม่ได้หรอก
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย